ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมา มีกฎหมายหนึ่งซึ่งระบุไว้ว่า ชายใดที่แต่งงานมีภรรยา ให้ถือว่าภรรยานั้นเป็นทรัพย์สินของตน และลูกที่ออกมาจากเธอก็ถือให้เป็นทรัพย์สินของตนเฉกเช่นเดียวกัน กฎหมายที่สร้างช่องโหว่สุดแท้แต่เจ้าของทรัพย์สินจะจินตนาการทำอะไรก็ได้ทำให้เด็กๆต่างเกิดมา โดยไม่มีกฎหมายที่จะสามารถปกป้องพวกเขา จากการทารุณกรรมทางร่างกายโดยผู้ให้กำเนิด หรือจากพ่อแม่บุญธรรมของเขาเหล่านั้น และสำหรับผู้ปกครองบางคนในยุคนั้น กลยุทธ์การคุมพฤติกรรมของลูกตนให้อยู่ในโอวาทมีเพียงวิธีเดียว นั่นคือการลงโทษทางร่างกาย พวกเขาสามารถทำร้ายทุบตีรุนแรงแค่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกต้องโทษใดๆก็ตาม และบางครั้งมันกลับกลายเป็นสิ่งที่มากกว่าการลงโทษ และบางครั้งมันก็อยู่นอกเหนือการควบคุม และจริยธรรมความเป็นผู้ปกครอง การกระทำที่บางครั้งเกินเลยความเป็นมนุษย์ สิ่งเหล่านี้ทำให้การทำร้ายร่างกายเด็กเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน มันยังรวมไปถึงการล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งเกิดขึ้นตามมาในเด็กเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือ การทำร้ายร่างกายสัตว์กลับมีการระบุโทษเอาไว้ ดังนั้นในยุคนั้น การทำร้ายร่างกายหรือล่วงละเมิดเด็กถือว่าไม่ผิด แต่หากทำกับสัตว์ เช่นสุนัขหรือแมว คุณต้องติดคุกหรือโดนปรับทันที อาจพูดได้ว่าเด็กมีค่าน้อยกว่าสุนัขหรือแมวในบ้าน พวกเด็กๆในประเทศสหรัฐอเมริกาต่างถูกเพิกเฉยมาโดยตลอด จนมาถึงในปีค.ศ. 1874 เด็กหญิงคนหนึ่งนามว่าแมรี่ อเลน วินสัน ได้เขย่ารากฐานการล่วงละเมิด และการทำร้ายร่างกาย เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงผลักดันให้มีการดำเนินการทางกฎหมาย เพื่อแทรกแซงความรุนแรงภายในบ้านของเด็กๆทุกคน แมรี่ เอเลน วินสัน เกิดในปีค.ศ. 1864 ในย่านเฮลคิทเช่นนครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากพ่อของแมรี่เสียชีวิต แม่ของเธอจึงได้พยายามทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงเธอ แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ไม่สามารถหาเงินได้มากพอ เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายสำหรับคนสองคน สถานการณ์ทางการเงินที่สิ้นหวังทำให้ผู้เป็นแม่ตัดสินใจแก้ปัญหาชั่วคราว ด้วยการส่งแมรี่ไปอยู่ในการคุ้มครองของหญิงคนหนึ่งนามว่าแมรี่สกอร์ และทำการส่งเงินค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือน ซึ่งน้อยกว่าหากลูกของเธอต้องมาอยู่ด้วย แม่ของแมรี่หวังว่านี่จะเป็นเพียงการฝากดูแลชั่วคราว และในอนาคตเธอจะสามารถมีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูแมรี่ด้วยตนเองได้ แต่แล้วเมื่อวันเวลาผ่านไป แม่ของแมรี่ก็มีรายได้น้อยลงทุกที จนไม่สามารถจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับแมรี่สกอร์ได้อีกต่อไป และกฎหมายในยุคนั้นทำให้แม่ของแมรี่หลุดจากสิทธิการดูแลไปโดยปริยาย แมรี่สกอร์เองก็ไม่ต้องการเลี้ยงดูเด็กคนนี้อีกต่อไป เมื่อแมรี่อาเลนอายุได้2 ขวบ เธอจึงถูกส่งตัวไปที่กรมสังคมสงเคราะห์แห่งนครนิวยอร์ก และพวกเขาก็ได้แต่งตั้งให้โทมัสและแมรี่แมคคอร์แม็กเป็นผู้ปกครองคนใหม่ของแมรี่อันเลน ครอบครัวแมคคอร์แม็กกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของแมรี่อันเลน โดยที่กรมสังคมสงเคราะห์แห่งนครนิวยอร์กหารู้ไหมว่า ทั้งโทมัสและแมรี่แมคคอร์แม็กต่างทำเอกสารปลอมขึ้นมา เพื่อยื่นสิทธิขอเลี้ยงดูเด็กคนใดคนหนึ่ง และแมรี่แอนเลนก็กลับกลายเป็นเหยื่อในครั้งนี้ แมรี่เอลเลนเข้ามาอยู่กับครอบครัวแมคคอร์แม็กได้ไม่นาน โทมัสก็ได้เสียชีวิตลง แมรี่แมคคอร์แม็กแม่คนใหม่ของแมรี่ใช้เวลาทำใจได้ไม่นานก็แต่งงานใหม่ และย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์บนถนนเวสต์41 สตรีท สถานที่ที่เรื่องราวน่าสยดสยองได้เกิดขึ้น และถูกเปิดเผยในที่สุด คนแรกที่เริ่มสังเกตและสงสัยความผิดปกตินี้ คือนางคอนนอลีเพื่อนบ้านของพวกเขานั่นเอง เธอเป็นคนแรกที่สงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กของแม่บุญธรรมคนนี้ จากเสียงและกิจกรรมในแต่ละวันของครอบครัวนี้ที่เธอพยายามสอดส่องดูอยู่เกือบตลอด นางคอนนอรี่รู้สึกกังวลมาก และขอให้เอตตาแองเจลวิลเลอร์ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับศาสนาในท้องถิ่นที่เธอรู้จัก ช่วยตรวจสอบครอบครัวนี้ที เอตตารับปาก เธอและคอนเนลี่ได้หลอกคนเฝ้าประตูทางเข้าว่า พวกเธอขอกุญแจสำรองห้องของครอบครัวแมคคอร์แม็ก เนื่องจากมีผู้ป่วยชรากำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ในห้องนั้น คนเฝ้าประตูเชื่อพวกเธอและให้กุญแจแก่พวกเขาไป วิลเลอร์และคอนเนลี่ใช้กุญแจที่ได้มาไขเข้าไปในห้องที่ไม่เคยมีบุคคลภายนอกเข้ามาก่อน และหลังจากประตูได้เปิดออกมา มันทำให้สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเกินคำบรรยาย ฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กมาก ตัวเล็กเท่าเด็กอายุ5 ขวบ แต่ในตอนนั้นเธออายุ9 ขวบแล้ว เธอกำลังล้างกระทะขนาดใหญ่บนอ่างล้างจาน สภาพของเธอนั้นดิ้นรนกับการที่ต้องแบกกระทะที่มีน้ำหนักพอๆกับตัวเอง บนโต๊ะมีแส้อันโหดเหี้ยมทำจากหนังที่บิดเป็นเกลียว แขนและขาที่บอบบางของเด็กคนนี้ มีร่องรอยที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่า แส้บนโต๊ะมีไว้ทำอะไร เอ็ตตาแองเจลวิลเลอร์ได้บรรยายถึงสิ่งที่เธอเห็นหลังจากเรื่องราวนี้ถูกขึ้นไปในศาลนครนิวยอร์ก แต่ส่วนที่เศร้าที่สุดของเรื่องราวนี้ถูกเขียนเอาไว้บนใบหน้าของเธอ มันคือหน้าตาของความอดทนอดกลั้นความทุกข์ยากโฉมหน้าของเด็กที่ไม่มีใครรัก เด็กที่เกิดมาได้เห็นเพียงแค่ด้านที่น่าสะพรึงกลัวของชีวิต วิลเลอร์มองแมรี่แอนเลนก็รู้ทันทีว่าเด็กคนนี้ถูกทารุณกรรมอย่างรุนแรง เธอทั้งขาดสารอาหารและถูกทุบตีจนร่างกายบอบช้ำไปหมด วิลเลอร์ไปหาตำรวจทันทีเพื่อแจ้งความในสิ่งที่เธอเห็น แต่แล้วก็ต้องแปลกใจ เพราะหลังจากตำรวจได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เขาบอกกับวิลเลอร์ว่าให้ไปหาหลักฐานการทำร้ายร่างกายมา เพราะเพียงแค่คำให้การรวมถึงรอยแผลเป็นและรอยฟกช้ำของเด็กนั้น ไม่เพียงพอที่จะตั้งข้อหาพ่อแม่บุญธรรมของเด็กผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ได้ แม้ในช่วงเวลานั้นจะมีกฎหมายคุ้มครองบุคคลจากการถูกทำร้ายร่างกาย แต่มันกลับไม่มีกฎหมายที่จะสามารถเข้าไปห้ามปรามการทำร้ายหรือล่วงละเมิดกันในบ้านโดยเฉพาะเด็กได้ เพราะเด็กยังคงถือว่าเป็นทรัพย์สินของผู้ที่ทำร้ายพวกเขา วิลเลอร์มองเห็นช่องโหว่ของปัญหานี้ และเธอมุ่งมั่นที่จะแก้ไขมัน เธอจึงได้หันไปหาเฮนรี่เบิร์ก ทนายความซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งอเมริกา แม้เฮนรี่จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือสัตว์มาโดยตลอด จนทำให้พวกมันมีกฎหมายคุ้มครอง แต่หลังจากที่เขาได้ยินเรื่องราวของแมรี่แอนเลน มันทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เด็กๆทุกคนก็ควรมีกฎหมายคุ้มครองพวกเขาจากพ่อแม่ตนเองเช่นกัน เฮนรี่พยายามรวบรวมหลักฐานทั้งหมด โดยเฉพาะคำให้การของพยาน ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านในละแวกนั้นหลายต่อหลายคน ที่พยายามให้การช่วยเหลือเธอออกมา จนในที่สุด เฮนรี่ก็ประสบความสำเร็จในการนำแมรี่เอลเลนออกจากห้องนรกของเธอ และพาพ่อแม่บุญธรรมอันโหดเหี้ยม ไปขึ้นศาลสูงสุดแห่งรัฐนิวยอร์กได้สำเร็จ ในห้องพิจารณาคดี บรรยากาศอึมครึมในศาลสูงสุดแห่งรัฐนิวยอร์ก เรื่องราวของแมรี่แอนเลนได้เปลี่ยนมุมมองและความเข้าใจของสาธารณชนมากมาย คำพูดของเธอได้เปิดเผยถึงมุมมืดในการทารุณกรรมเด็กที่ถูกปกปิดในสังคมมาหลายร้อยปี ฉันชื่อแมรี่แอนเลนวิลสัน พ่อและแม่ของฉันตายแล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันอายุเท่าไหร่ แม่บุญธรรมของฉันตีฉันเกือบทุกวัน ฉันไม่เคยถูกจูบด้วยความรัก ฉันไม่เคยได้รับอนุญาตให้เล่นกับเด็กคนอื่น และฉันไม่เคยกล้าที่จะคุยกับใครเลย เพราะถ้าฉันทำแบบนั้น ฉันจะถูกเฆี่ยนตี และทุกครั้งที่แม่ออกไปข้างนอก แม่จะขังฉันไว้ในห้องนอน และฉันไม่เคยได้ออกไปข้างนอกบ้าน ฉันไม่มีความทรงจำใดๆ ในช่วงเวลาก่อนที่ฉันจะเข้ามาในบ้านของแมคคอร์แม็ก ฉันถูกแส้ฟาดเป็นประจำหลายครั้ง มันได้ทิ้งรอยเอาไว้บนร่างกายของฉันมากมาย ตอนนี้ฉันมีรอยทั้งบนตัวและบนหัวของฉัน ซึ่งแม่ของฉันทำมันขึ้น และฉันยังมีรอยที่หน้าผากด้านซ้าย ซึ่งแม่ตีฉันด้วยกรรไกรและขีดหน้าฉัน ฉันจำได้ว่าไม่เคยโดนใครจูบมาก่อนในชีวิต ฉันไม่เคยถูกอุ้มไปบนตักของแม่ฉัน ฉันไม่เคยถูกกอดหรือลูบคลำใดๆ และฉันไม่เคยกล้าคุยกับใครเลย เพราะถ้าฉันทำแบบนั้น ฉันจะถูกเฆี่ยน ไม่รู้เพราะอะไร ฉันไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่อีกแล้ว เพราะแม่ทุบตีฉัน สุดท้ายแล้วศาลตัดสินลงโทษนางแมคคอร์แม็กให้ถูกจำคุกเป็นเวลา1 ปี แมรี่ แอลเลนถูกย้ายไปยังบ้านเด็กและเยาวชนเป็นเวลาชั่วคราว หลังจากนั้นไม่นาน เอ็ตตาวิลเลอร์ก็ได้ขออุปการะเธอ และทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แมรี่ แอลเลนได้เข้าใจความหมายของครอบครัวอย่างแท้จริง เรื่องราวของแมรี่ แอลเลนได้รับความสนใจจากสาธารณชนเป็นอย่างมาก ผู้คนมากมายรวมถึงผู้มีอิทธิพลจำนวนมาก ได้พยายามผลักดันให้มีกฎหมายเพื่อคุ้มครองเด็กๆ จนในที่สุดมันก็ได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบกฎหมายของสหรัฐอเมริกา เด็กๆจะไม่อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป เรื่องราวการถูกทำร้ายจะไม่ถูกเก็บเงียบ และในปีเดียวกันนั่นเอง สมาคมป้องกันทารุณกรรมเด็กแห่งนิวยอร์กก็ได้ก่อตั้งขึ้น ในปีค.ศ. 1888 แมรี่ แอลเลนได้แต่งงานและได้ให้กำเนิดลูก2 คน เธอยังรับอุปการะเด็กกำพร้าอีก1 คน และตั้งชื่อลูกสาวของเธอคนหนึ่งว่า เอ็ตตา ตามชื่อของเอ็ตตาวิลเลอร์ ผู้ที่ช่วยชีวิตเธอเป็นคนแรก และยังเป็นคนที่เธอรักเป็นคนแรกในชีวิต ถึงแม้ปัจจุบันจะมีกฎหมายมากมายที่คุ้มครองเด็กๆ แต่จากรายงานโดยเฉลี่ยแล้วในประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกวันจะมีเด็ก 5 คนที่เสียชีวิต เนื่องจากถูกทารุณกรรม และ 75% ในนั้นเป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 4 ปี ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ